หน่วยการเรียนรู้ที่ สิบหก เรื่องท้องฟ้าบอกเวลา เกมการศึกษาวางไอศกรีมตามแบบ วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ แบบในการวางไอศกรีมมีด้วยกันทั้งหมด ห้า แบบค่ะ แล้วก็กระดาษสีที่ตัดเป็นวงกลมมีทั้งหมด สี่ สีนะคะ แล้วก็มีกรวยเปล่าอีกหนึ่งอันนะคะ วิธีการเล่นเกม เด็กๆ อย่าลืมร่วมทำกิจกรรมนะคะ แล้วส่งภาพกิจกรรมน่ารักน่ารักของเด็กๆมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ